ครกไม้สยามโฮม งานแฮนด์เมด ที่ใส่ใจ ทุกรายละเอียด และนี่เป็นเครื่องยืนยัน ขั้นตอนที่อาศัยความละเอียด จุดเล็กจุดน้อย ที่เป็นเสน่ห์ของงานไม้ ฝีมือคนไทย ที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก และยากที่จะมีชาติใดทัดเทียม เส้นสายที่คมชัด ผ่านฝีมือการกลึง ด้วยช่างฝีมือขั้นสุด ชั้นบรมครู การันตีติดหนึ่งในสามระดับโลก ถ้าวัดเชิงชั้น การทำครกไม้ จากไม้จามจุรี ยากจะมีใครทัดเทียม และที่เห็นอยู่นี่ เป็นการ ขัดเก็บผิวงาน ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการทำสี ในขั้นตอนถัดไป การขัด จะขัดไล่เบอร์ จาก กระดาษทรายที่มีความหยาบไล่ไปจนถึงเบอร์ที่ละเอียด ให้ผิวครกมีความเรียบเนียน ในระดับหนึ่ง ซึ่งโดยธรรมชาติ เมื่อไม้แห้งลง หลังจากที่มีการคายความชื้น เสี้ยนเขาจะโผล่ขึ้นมา ซึ่งถึงเวลานั้น เราก็จะมาจัดการเก็บงานอีกครั้งหนึ่งเป็นคันลบสอง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ งานไม้ การที่จะได้ชิ้นงานที่มีความสวยงามนั้น ต้องมีความอดทน รอคอยเวลา ให้ไม้แห้งสนิท โดยปกติ ครกที่ใช้กันในครัวเรือน จะทิ้งให้แห้ง ในสภาพอุณหภูมิปกติ สามถึงห้า เดือน ก่อนที่จะนำมา เข้าสู่กระบวนการทำสี ลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยว่า สินค้าที่ได้รับ จะมีความสมบูรณ์ ตอบโจทย์การใช้งาน และที่สำคัญมีความสวยงาม เป็นที่น่าหลงไหล กับผู้พบเห็น ด้วยลายไม้ ที่มีเอกลักษณ์ แทบจะกล่าวได้ว่ามีเพียงใบเดียวไม่ซ้ำใคร ในโลกกลมๆใบนี้ สนใจสินค้าสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลย สยามโฮมยินดีบริการ ครกไม้ต้องสยามโฮม ครกดีเพื่อคุณ